สำหรับ Local News วันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสะท้อนจากแม่ค้าย่านบางกะปิกันนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจในช่วงของโควิด -19 ช่วงนี้ไปชมกันครับ ข้าวมันไก่ร้านหนึ่งในย่านแฮปปี้แลนด์นะครับร้านนี้เนี่ยผมมานั่งทานบ่อยในช่วงเช้าแต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดคุยถึงรสชาติของร้านข้าวมันไก่นะแต่เราจะมาพูดถึงในเรื่องของประเด็นว่าสถานการณ์ของโควิดเนี่ยมีผลกระทบต่อร้านข้าวมันไก่เนี่ยอย่างไรบ้างเอาระหว่างเมื่อก่อนนะครับพี่
ค่ะ
ว่าเมื่อก่อนเนี่ยร้านเนี้ยมีการขายข้าวมันไก่เนี่ยยอดคนที่เข้ามาที่ร้านเยอะไหม
ก็เยอะค่ะเมื่อก่อนเยอะมากช่วงเที่ยงช่วงบ่ายช่วงเช้าก็เยอะค่ะ
ครับ
แต่มาระยะอย่างนี้ก็น้อยลงค่ะ
ครับ
น้อยลงมากเลย
ด้วยจากโควิดด้วย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะช่วงที่เขาบอกว่าให้ปิดร้านเนี่ย
ค่ะ
คือให้เฝ้าระวังเหมือนกับว่าอย่างเงี้ยที่ร้านเป็นยังไง
ค่ะ ก็ลูกค้าก็น้อยลงแล้วก็มีสายเลิกกลับบ้านค่ะมีกลับบ้าน
ครับ
เราก็ช่วยทางที่ว่าลูกค้ามาสั่งกลับบ้านใส่ห่อก็พอสมควรค่ะแต่รับมาระยะหลังรอบสองนี่คือน้อยลง
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นพอสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดค่อยค่อนข้างคลี่คลายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
พี่ ในเรื่องของโครงการที่ภาครัฐเนี่ยเขาได้เข้ามาช่วยด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเงี้ยเป็นยังไงพอมีโครงการนี้เข้ามา
ค่ะ ก็ ดีขึ้นค่ะดีขึ้นลูกค้าก็มาใช้บริการก็มากขึ้นหน่อยนึงแต่มาช่วงนี้ก็น้อยลงมากแล้วค่ะ
ครับ น้อยลงมากเพราะว่าในช่วงปลายคือคนละครึ่งเนี่ยมันมีอายุของเขาถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพอใกล้ๆหมดเนี่ยก็จะหมดละบางคนก็ใช้หมดเร็ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมีโครงการที่กำลังเข้ามาคือโครงการเราชนะ
ใช่ค่ะ
โครงการเราชนะอย่างที่บอกว่ามีการแบ่งในเรื่องของเงินให้ประชาชนที่มีสิทธิ์เนี่ยในเข้าโครงการเนี่ยได้ใช้เงินเพราะฉะนั้นพี่คาดหวังอะไรกับโครงการนี้พี่จะเอาเงินไปทำอะไรบ้าง
ค่ะ ก็เอามาลงทุนค้าขายต่อค่ะพี่
ครับ
ค่ะมาซื้อของ
ก็คือจะซื้อของที่เป็นวัตถุดิบ
ของเข้าร้าน ใช่ค่ะ
ต่างๆนานาครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่พี่อยากจะให้มันมีหลังจากนี้นอกจากเราชนะแล้วในเรื่องของ
อืม
หน้าที่ที่ รัฐบาลอยากให้รับผิดชอบอยากให้ช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง
ช่วยของอะไรบ้างเหรอก็ช่วย พ่อค้าแม่ค้าค่ะเพราะว่าช่วงนี้ของมันแพงมากเหลือเกิน
ครับ ครับอะไรบ้างที่แพง
ทุก ก็หนึ่งหมูก็แพงขึ้นค่ะผักบางอย่างก็แพงขึ้นค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือประมาณนี้
ค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงผู้ใหญ่
ก็อยากให้ทางรัฐเข้ามาช่วยประชาชนบ้างอะค่ะเพราะว่าทางบ้านทางประชาชนก็เดือดร้อนเยอะมากเลยค่ะของก็แพงขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความน่าเห็นใจนะครับสำหรับแม่ค้าขายข้าวมันไก่นะครับซึ่งแม้บอกว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางรัฐบาลที่ออกมาช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งเราชนะรวมไปถึงม.33 เรารักกันที่กำลังจะมาถึงในใกล้ๆวันนี้นะครับก็อาจจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเวลาสั้นๆหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้อง ฝากถามไปถึงทางรัฐบาลด้วยนั่นเองนะครับ
WeR News ข่าวในมือคุณ